ครับผมนะครับ ก็ขอกราบคำว่าสวัสดีนะครับผมสำหรับทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับเป็นชุดนะครับในราคานะครับผม 4,500 บาทนะครับเป็นชุด 10 นิ้วนะครับไม่มีคาราโอเกะนะครับผมไม่มีคาราโอเกะนะครับขอย้ำนะครับผมแต่สามารถต่อพ่วงมิกเซอร์นะครับหรืออุปกรณ์เสียงอื่นๆนะครับเข้ามาในตู้นี้ได้นะครับผมนะครับก็ขอขอบคุณนะครับลูกค้านะครับผมจากจังหวัดชัยภูมินะครับเจ้าของชุดดำแดงนะครับผมนะครับก็แล้วก็ นะครับขอบคุณไปยังลูกค้านะครับท่านที่2นะครับผม นะครับเจ้าของชุดดำล้วนนะครับผมจังหวัดตราดนะครับผมก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับทั้งสองท่านนะครับที่เข้ามาอุดหนุนสั่งทำสั่งซื้อกันนะครับผมเป็นชุด มินินะครับผมก็ค่อนข้างที่จะไม่มินินะครับผมยกคนเดียวได้นะครับผมยกคนเดียวได้นะครับน้ำหนักก็ประมาณไม่เกิน20กิโลนะครับ ผม ก็เป็นสเปคงานซับ10นิ้วนะครับโครงปั๊ม145นะครับแม่เหล็กก้อนเดียวไว้คู่นะครับผมจำนวน1ดอกนะครับผมแต่ต่อตู้นะครับผม นะครับ ก็เสียงกลางผมก็เลือกใช้ของกาเทียนะครับผมเป็นให้แนวเสียงกว้างใหญ่นะครับกังวานใสดีนะครับผมแล้วก็เสียงแหลมเป็นแหลมโดมนะครับผมกลาง 6.5 นิ้วนะครับ1คู่นะครับผมทำไฟนะครับสีฟ้าทะเลนะครับผมโดยมีสวิตช์ปิดเปิด2ตัวนะครับแล้วก็จะมีปลั๊ก DC นะครับที่เอาไว้พ่วงต่อกับ ไฟ 12 โวลต์นะครับได้นะครับผม นะครับผมชุดแอมเราก็จะประมาณนี้นะครับผม นะครับเป็น 2.1 นะครับผมแยกซับนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นนะครับ ช่อง AUX นะครับสัญญาณเข้านั่นเองนะครับสามารถต่อพ่วงกับมิกเซอร์นะครับโน้ตบุ๊กอะไรต่างๆได้หมดนะครับผมที่เราต้องการชุดนี้เป็นชุด บรรเลงเพลงของเรานะครับ แนวตู้นะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม นะครับ ขนาดตู้นะครับผมในชุด 4,500 นะครับขนาดตู้จากด้านข้างมาหาด้านข้างนะครับอยู่ที่55เซนติเมตรนะครับจากหน้าไปหา ด้านหลังนะครับ43เซนติเมตรนะครับ ความสูงนะครับผม อยู่ที่36เซนติเมตรนะครับเอาขนาดไปวัดกันได้เลยนะครับผม ตอบความต้องการได้ยังไงนะครับก็ชุดนี้นะครับสามารถเปิดได้ทั้งวันนะครับผมมีพัดลมระบายความร้อนนะครับ1ตัวนะครับ ติดตั้งพัดลมระบายความร้อนให้นะครับผม สบายๆนะครับ อุปกรณ์ก็จะเหมือนกันทุกอย่างนะครับผมในชุดนี้นะครับ อุปกรณ์แถมนะครับในชุดนี้นะครับผมก็จะมีนะครับ เนี่ยครับผมก็จัดให้นะครับผมเดี๋ยว นะครับมีอะแดปเตอร์แปลงไฟนะครับให้เรียบร้อยนะครับผมพร้อมฟังนะครับ เนี่ยครับ ก็จะมีให้ดังนี้นะครับผมอุปกรณ์นะครับพร้อมฟังนะครับผมก็จะมีหัวแจ็ค DC นะครับ ที่เอาไว้ต่อพ่วงกับไฟ 12 โวลต์ของเรานะครับ เนี่ยครับเสียบ ง่ายๆนะครับผมมีขั้ว ต่อบวกลบได้นะครับ สะดวกและง่ายๆนะครับผม ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นหัว DC สำเร็จนะครับ จับนะครับผมเสียบปลั๊กไฟเรื่อยเลยนะครับผม ไม่มีแบตในตัวนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาเทสเสียงนะครับฟังนะครับ พร้อมๆกันเลยนะครับกับชุดราคานี้นะครับผม นะครับขออนุญาตนะครับ เชื่อมต่อ bluetooth นะครับผมเดี๋ยวมา test เสียงตัวไหนก็ได้นะครับเดี๋ยว test เป็นสีดำก็ได้นะครับ เพียงแค่เราเสียบนะครับ ปุ๊บ มาเสียบปลั๊กไฟนะครับ ก็ ใช้งานได้เลยนะครับผม แล้วก็จะมาเชื่อมต่อ bluetooth นะครับผม นะครับมาเปิดสวิตช์นะครับผม นี่คือไฟสีนะครับผม แต่เราไม่เปิดก็ได้นะครับเราไม่เปิดก็ได้ แล้วก็มากด เปิดสวิตช์ตัวนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม นะครับก็เดี๋ยวเชื่อมก่อนนะครับ นี่ครับชื่อของเขานะครับผมจับคู่นะครับ โอเค มาฟังกันเลยนะครับผม จะลองเป็นแนวเพลง เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าเพลงอะไรบ้างนะครับ เอาเป็นรถแห่ดีกว่าครับผม โทรศัพท์ค้างนะครับ <laughs> เลื่อนไม่ได้ครับผม โอ้ย ทำงานหนักกันไปหรือเปล่านะครับหรือเก่าแล้วนะครับต้องขออภัยนะครับผม ค้างนะครับ ใช้งานไม่ได้ครับแป๊บนึง ได้แล้วครับผมได้แล้ว อ้าว แป๊บนึงครับต้องขออภัยครับ นะครับ 4,500 บาทนะครับไม่รวมจัดส่งนะครับผมคุณภาพเสียงนี่คุ้มมากๆนะครับเสียงกลางแรงนะครับเบสนิ่มนะครับตัวนี้ ฟังเอาบุญกันยังได้พี่น้องนะครับผมในชุดนี้นะครับ
เก่าก่อนลำยังพระครูนะพาใจปวนปัน หนาวหนาวหนาวเพราะก่อนนั้นฉันเคียงนอนอกพี่ป้องกันลมเคยสุขเคยสมแสนนาวรใจร้อนร้อนตอนกอดหมอนเพียงเดียวได้จงเอ็นดูใจ ใครเฝ้าน้อง คอย ใส่ไว้ ใส่ไว้ เชื่อ วอนลมจ้าพระผู้รักของข้า จำทนฝืนนอนสะอื้นหนาวสวงในลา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 อยู่แห่งไหนเรื่องผู้ใจคนเก่าก่อน ลมยังพระครูละพาใจปวดปันยังไงหนาวหนาว ขาวคราวก่อนนั้นฉันเคียงนอน อกพี่ป้องกันลมเคยสุขเคยสมแสนอาวรณ์ใจร้อนร้อนตอนเกิดมอนเดียวได้จงเอ็นดูใจ ใครเฝ้าลง อ่ะหมดรอบหมดรอบกับจังหวะรำวงนะฮะ
ครับผม
ด้านหน้าเวทียังไม่เมาส่งเสียงหน่อยจ้า เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
ลุกขึ้นมาเอาลุกขึ้นมา เฮ้ย
ด้านหลังด้านหลังขยับเข้ามาใกล้ๆกันเลยครับผมช่วงนี้
One two
เอา
one two three เฮ้ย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  ไปโดนเขาลอกอีกแล้วน้องแก้วไม่เข็ด ก่อนเคยช้ำใจอยากได้เพชรต้องมาโศกา น้ำตาเล็ดนึกว่าเข็ดก็ยัง
เก็บหรือยังเก็บหรือยัง
ไม่โดนเขาลอกอีกซ้ำน้องไม่จำ
ครับผมนะครับเป็นไงบ้างครับสำหรับชุดนะครับผมราคา 4,500 บาทนะครับไม่รวมจัดส่งนะครับเป็นชุด นะครับผม10 นิ้วนะครับไม่มีคาราโอเกะนะครับเป็นตู้ bluetooth นะครับน้ำหนักไม่เกิน 20 กิโลกรัมนะครับกิโลนะครับผม ก็นะครับเป็นแอม นะครับแอมไดนะครับ class D 2.1 นะครับผมรวม 200 วัตต์นะครับในชุดนี้นะครับผมเสียงคุณภาพเสียงเพราะๆนะครับเล่นได้ชิวๆทั้งวันนะครับเพราะว่ามีพัดลมระบายความร้อนนะครับขอขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดชัยภูมิและจังหวัดตราดนะครับทั้งสองท่านนี้เป็นอย่างยิ่งเลยครับที่เข้ามาอุดหนุนนะครับผม สนใจครับติดต่อข้อมูลสอบถามเข้ามาได้นะครับผมจะไป ID line Facebook เบอร์โทรในนามกับผมช่างวัฒน์นะครับ และทีมงานพร้อมยินดีนะครับผม นะครับยินดีนะครับ รับนะครับผม ทำนะครับรับประกอบงานทุกชิ้นงานนะครับผมก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับ ครับผมก็ขอนะครับจบคลิปนะครับเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ